เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้
จีรวิทย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือถ้าพวกคุณออกมาข้างนอกแล้วก็มาเต้นกันแล้วมีส่วนร่วมเนี่ยเขาจะร้องอีก 7-8 เพลงนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณมีเพลงมันๆในสต็อกอยู่ใช่ไหมฮะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันวันนี้ ดีใจมากครับเห็นคนหน้าตาดีๆนะครับ โอ้โหสวยๆ Niran Diamond Plus Serum คืนผิวใหม่ให้ผิวคุณ อ่อนวัยด้วยเพชรเสร็จในขั้นตอนเดียว คุณก็ดูดีได้ เพียงแค่ให้โอกาสตัวเองนะครับ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากเลย โอ้โห อันนี้สุดยอดนะครับ ฉะนั้นคนที่อยากจะรู้จักกับทางด้าน Niran Diamond Plus Serum เขาบอกว่าเอาเพชรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีคนบอกว่าจะเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกมาอยู่บนหน้าของเรา อันนี้น่าคิดนะฮะ ผมก็เห็นแต่ทอง เคยไปครับ เคยไปตามร้านนวดหน้าเขาเอาทองมาเนี่ยแหละครับ บนหน้าเนี่ยแหละครับ แต่เหนือกว่าทองคือเพชรฮะ เพชรบนหน้า Niran Diamond Plus Serum นะครับ และจะเป็นโอกาสเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย เราได้เห็นพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเรานะครับ คนนี้เป็นนักแสดงจากช่อง 7 ก็คือคุณแอมปฏิญญาวิโรจน์แสงประทีปทั้งหมดถ้าพร้อมกันแล้วไปรู้จักกันเลยครับ Niran Diamond Plus Serum
ทำไมผิวถึงแลดูไม่ขาวกระจ่างใส อายุเหรอ คนหนุ่มสาวไม่ขาวก็มี ความเครียดเหรอ ก็มีส่วน แต่บางคนก็ไม่เครียดนะ ไม่ต้องคิดให้ยาก เป็นเพราะเซลล์ผิดปกติ เซลล์ที่ตายแล้วยังอยู่กับหน้าเรา พบกับเทคโนโลยีใหม่แห่งยุคขจัดเซลล์ผิวที่ตายยืดอายุเซลล์เดิม ส่วนผสมเปลี่ยนประสิทธิภาพจากฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ Niran Diamond Plus Serum ขจัดเซลล์เสียล้างพิษบำรุงฟื้นลบเลือนริ้วรอยขาวกระจ่างใส ผิวหน้าดูขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัด 5 ขั้นตอนในครั้งเดียว ขจัดเซลล์เสีย ล้างสารก่อมะเร็งต่างๆ ปรับผิวใหม่ ริ้วรอยจางลงดูอ่อนเยาว์ หน้าใสกระชากวัย ซีรั่มเข้มข้นที่เหนือกว่า Niran Diamond Plus Serum คุณก็ดูดีได้เพียงแค่ให้โอกาสตัวเอง
I remember
และนี่ก็คือ Niran Diamond Plus Serum เนี่ยนะครับ คำถามที่ทุกคนมีอยู่ในใจนะครับ ก็คือว่าวันนี้อยากจะลองผมได้ลองมาแล้วนะครับ คือปกติเนี่ยผมใช้ผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่อันที่ดีๆเนี่ยกลิ่นจะไม่ค่อยหอมวันนี้กลิ่นหอมมาก วันนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเขาจะมีการลดกระหน่ำ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ ฉะนั้นครับวันนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับ 2ตำแหน่งครับวันนี้ คุณโจ้ Senior Advisor Executive ฮะเชิญขึ้นมานะครับ มอบผลิตภัณฑ์ให้กับพรีเซนเตอร์นะครับ และขอเชิญคุณหงครับ Managing Director ของ Niran International ได้ขึ้นมานะครับ มอบช่อดอกไม้ให้กับพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็เชิญทุกท่านนั้นถ่ายภาพร่วมกัน เพชร บนหน้าเปล่งใสขาว ขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ขอให้ธุรกิจทุกครีมนี้อาจจะทำพันล้านหมื่นล้านก็ได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณแอมด้วยพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ยังไงก็ได้ขอให้ทำให้ทุกคนสนุกไปถึงท้ายฮอนะคะ ซึ่งพอเรามาถึงงานฮอใหญ่มากค่ะ
I need to know before I fall in love. Someone who stay around through all my ups and downs, who's looking out before I fall in love. Oh, before I fall in love.